สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนโชคไทรถแห่โดนจวกยับหลังประกาศเทคิวงานคู่บอลเชิญยิ้มด้านชาวเน็ตซัดแรง ยังคงเป็นประเด็นดราม่าอย่างต่อเนื่องสำหรับกรณีการประกาศไม่รับงานคู่กันระหว่างบอลเชิญยิ้มและโชครถแห่ซึ่งบอลและโชคได้ออกมาชี้แจงตอบโต้กันไปมาในมุมมองของตัวเองที่ฝั่งบอลเชิญยิ้มแตกหักโชครถแห่บอกว่าโชคเริ่มไม่น่ารักเหมือนก่อนเริ่มไม่ไว้หน้าไม่รู้จักเด็กผู้ใหญ่อีกทั้งโชครถแห่และแฟนโชครถแห่ยังเอาบอลเชิญยิ้มไปนินทาเสียเสียหายหายและยังมีคลิปดราม่าระหว่างเล่นคอนเสิร์ตของทั้งคู่ด้านโชครถแห่ก็ได้ควงแฟนสาวออกมาชี้แจงในมุมของตัวเองและเรื่องราวก็เหมือนจะยังไม่จบเพราะบอลเชิญยิ้มได้ออกมาแถลงข่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม หกห้า บอกว่างานที่รับคู่โชครถแห่ก่อนประกาศไม่รับงานคู่อีกกว่า ห้าสิบ งานนั้นจะยังขึ้นเวทีคู่กันแต่งานหลังจากนี้ไม่รับงานคู่กันแล้วทว่าเมื่อคืนวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาโชคโชคมงคลหรือโชครถแห่บอกว่าทนแรงกดดันไม่ไหวอัดคลิปประกาศผ่านออนไลน์ขอแจ้งยุติบทบาทงานคู่กับบอลเชิญยิ้มเทงานที่เหลืออยู่เกลี้ยง ห้าสิบ คิวแต่งานเดี่ยวของตนเองจะยังขึ้นทำการแสดงต่อไปทำเอาชาวเน็ตและแฟนคลับเดือดกันเลยทีเดียวรถทัวร์คว่ำใส่โชคไทยรถแห่ยับคอมเมนต์กันเดือดสุดๆซัดแรงว่าทำตัวผยองจองหองอีกท่านบอกว่าพี่บอลเขาให้โอกาสดันขนาดนี้ยังไปทำกับเขาได้สู้ๆครับพี่บอลอีกท่านบอกว่าทำไมไม่ไปขอโทษพี่บอลทำลายชีวิตตัวเองแท้ๆอีกท่านบอกว่าทั้งที่จะคิดออกมาขอโทษเฮ้อผิดหวังกับคุณจริงๆอีกท่านบอกว่าตอนแรกเฉยๆพอไลฟ์วันนี้ว่าพ่อแม่ตัวเองขนาดนั้นเพื่อเข้าข้างเมียคุณจะทำอะไรไม่เจริญนะคะไม่ว่าเขาจะผิดจะถูกก็ไม่มีสิทธิ์ไปว่าไปด่าเขาไหมอ่ะแฮชแท็กเราไม่โอเคตรงนี้แหละหมดสภาพเป็นต้นท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ